สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับแทะโลม
Channel จ้า
กลับมาอีกแล้วค่ะกับเรากำลังพูดถึง Official Trailer ค่ะของ KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรักค่ะ แล้ววันนี้เรามากันทำไมเนี่ย
มันมีความพิเศษยังไงอะเธอ
เพราะวันนี้ค่ะเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา เมื่อกลางวันนี้ ได้มีการปล่อยตัว Official Trailer เฉพาะ อ้ายฉีอี้ในนิยามคำว่า La Forte ค่ะ ซึ่ง La Forte น่าจะเป็นภาษาอิตาเลียน อีปิยาคงไม่โป๊ะเป็นภาษาเกาหลีอีก แรงมาก ความบ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยแก้
ความบ้าโอป้าของฉันทำให้สับสนไปหมด น่าจะเป็นภาษาอิตาลีแล้วจากไปการจากการไปสืบค้นของฉัน ซึ่งเออเข้าข่ายว่าน่าจะมีความเกี่ยวเนื่องกับความเป็นอิตาลี บางสิ่งบางอย่างในเรื่องในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะ น่าสนใจมาก ซึ่งถามว่าอ้าวแล้ว La Forte มันคืออะไรไม่รู้ ใครรู้ภาษาอิตาลีมาบอกนะ แต่ในวงเล็บว่า Official Trailer ตัวเนี้ย ที่มันน่าสนใจที่มันนำมาซึ่งการมาของเราวันนี้คือ มัน uncut ค่ะ
อุ้ย
Uncut อะไรอ่ะ
อันไหน
มีอะไรที่เราดูไปต้อง
ไม่เคยเห็นใช่ไหมก็จะได้เห็นใช่ไหม
uncut มีอะไรที่เราดูไปต้อง uncut วะเธอ
ฉันว่าเยอะ
อ่ะไม่รู้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเมาส์กันเนาะจ้า
คิเมนเดเมริตา
ประตูตู้วาย
ติมูริเร
สิงโตตัวเดิมนะ
กูชื่อคิน ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้น
บอกมึงหลายทีแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกตระกูลรอง
โอ้
มึงนี่แม่งไม่เคยไว้ใจเฮียอะไรกูเลย
ตบ
สายเอาตัวเข้าล่าทั้งทีเนี่ย
ลูกฉันก็ยังสวยเหมือนเดิมโอ้
กูไม่อยู่ข้างตระกูลหลัก และกูไม่อยู่ข้างตระกูลรอง แต่กูอยู่ข้างมึง
เป็นไงมั่งกับ ตัวลาฟอเต้
ฉันเห็นแล้วแหละว่าอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คู่ควรจริง
ฉากที่เราสงสัยเธอสงสัยไหมไม่รู้ฉันน่ะสงสัย
รู้เลยว่าถ้าสมมติว่าจะดูในไอฉืออี้เนี่ย มันจะแตกต่างจากดูในทีวียังไง
เธอ มันมีฉากที่ฉันสงสัยว่ามันเป็นใครกันนะตอนที่ดู
อืม
Official Trailer ตัวแรก
อืม
ก็ ก็มีความสงสัยใครรู้นิดนึงว่าเอ๊ะมันใครนะ มันคู่ไหนกันวะอะไรเงี้ย
เขาเป็นบ่อน้ำไกลๆเอ้ยสระน้ำไกลๆใช่ไหม
เออก็มีความแบบมีความแบบคู่ไหนอย่างเงี้ยเพราะแบบ
อืม อืม
เพราะมันมันแซบทั้งคู่ไงมันมันแซบทั้งสองทั้ง
อ๋อ อ่า
ทุกคู่ในเรื่องเนี้ยมันแซบหมดแหละก็จะยังมีความสงสัยแต่ก็เอ๊ะไม่ไม่กล้าแทงว่าว่าจะเป็นคู่หลักหรือจะเป็นคู่รองไง
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่กล้าแทงว่าจะเป็นคู่ตระกูลหลักหรือคู่ตระกูลรองไง
สรุป
ได้รู้ความจริงแล้วเนาะ
สรุปคือ
ฉันได้รู้ความจริงแล้ว ฉันก็สบายใจแล้วล่ะ
แซ่บ นัว
สำหรับฉันตัวลาฟอเต้นี้โรแมนติกขึ้น
อืม
เล่าร้อนขึ้น
อืม
sexual มากขึ้นแล้วก็ดูรักมากขึ้น
ใช่ ใช่
ตัวแรกอ่ะ มันจะมีความด้วยความที่ฉากพวกเนี้ยในใน trailer ตัวแรกอ่ะมันจะสับเร็วมากเนาะเธอมันจะสับแบบสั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 บอ่ะ มันจะสับละเอียดมากอะไรเงี้ยแล้วมันก็เร็วมากแต่พอมาอันเนี้ยมันมีมันมีมันมีช็อตให้เราได้ดูทันอ่ะมันมีมันมีช็อตให้เราได้ได้เห็นชัดๆเลยอย่างเงี้ยฉันเลยรู้สึกว่ากลิ่นอายของลาฟอเต้อ่ะมันดูมันดูรักขึ้นอ่ะมันมันดูมันดูมันดู
อือฮึ
มันดู
อืม
คือในตัวตัว trailer ตัวแรกอ่ะฉันก็สัมผัสได้ถึงความรักนะไม่ไม่ได้หมายไม่ได้หมายความว่าขึ้นขึ้นตัวอักษร
อืม
love ขึ้นมาแล้วฉันจะสัมผัสถึงความรักอย่างนั้นนะแต่ฉันรู้สึกว่าอันเนี้ยฉันสัมผัสได้มากขึ้น
อืม
ฉันสัมผัสถึงกลิ่นอายความความ
อืม
crazy มากขึ้นใน
อืม
ใน
อืม
ลาฟอเต้ตัวนี้แล้วก็นอกจากสัมผัสได้ถึงความ in love อ่ะฉันสัมผัสได้ถึงความ
อืม
ความ crazy ด้วยนะคือความบ้าคลั่งด้วยนะ แล้วก็ แน่นอนค่ะ trailer ตัวที่แล้วโดนตบ trailer ตัวนี้เลยตบกลับ <laughs> ลูกฉันตบกลับ แต่เธอรู้ไหม ฉากนั้นอะฉากตบกลับมันมีนัยยะมากณวินาทีที่ฉันเห็น
อืม
สิ่งที่ขึ้นมาในหัวฉันคืออะไรรู้ป่ะเธอ
อืม
มันคือฉากหนึ่งใน
อะไร
ในนิยาย ฉากนั้นเลย
อืม
ฉากเนี้ยในนิยาย ที่ฉันอ่านเป็นตัวอักษร แต่วันเนี้ยฉันได้เห็นมันกับตาตัวเองเลยอะ
อืม เหมือนเธอจะปลื้มปริ่มใช่ไหม
ฉันรู้สึก ดีมาก แน่นอนเธอ ไอไออะถ้าเราจะพูดถึงถึงฉากจำพวกฉากแบบฉากฉาก สระว่ายน้ำหรือฉากอะไรฉันก็บอกเธอได้เลยว่าไม่มีหรอกในนิยาย แต่เป็นการตีความภาษาภาพแล้วมันสวยของของในศาสตร์ของซีรีส์อะเนาะพอมันเป็นภาษาภาพแล้วมันสวยแต่มันจะไปอยู่ในบริบทไหนของนิยายฉันยังไม่รู้เลยเพราะว่าในนิยายไม่มี
อืม อืม
แต่ไอฉากที่มันมีอะ แล้ว เธอ ใช่เราเห็นอโปไม่ได้ไม่ได้ใส่เสื้อเนาะเราเห็นพอสไม่ได้ใส่เสื้อเนาะเราเห็นคินใส่เสื้อเนาะแล้วเราเห็นฉากเนี้ยพอฉากตบเสร็จแล้วตัดไวๆอ่ะตัดสลับมาเป็นแบบเร็วๆแล้วก็มาเห็นอีกฉากหนึ่งที่แบบหน้าเขาใกล้กันมากๆอ่ะ
อืม
ถ้าคนที่ไม่ได้อ่านนิยายแล้วดูซีรีส์อ่ะหรือดูแค่ตัว trailer เขาก็จะคิดว่าโหมันคงเป็นฉากแบบ sexual ฉากหนึ่งมันคงเป็นฉากแบบ sex drive ฉากหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ฉันจะบอกว่าในซีรีส์อ่ะ ถ้าคนอ่านอ่ะ ฉากเนี้ย เหี้ยช็อตน้ำตาไหลนะดราม่านะฉากเนี้ยฉันบอกเลย spoil ปะวันเนี้ย
มันต้องไปดูเต็มๆอ่ะเธอ
กู spoil ไหมเนี่ย มันคือฉากดราม่านะเว้ยเธอ
อืม spoil ค่ะ
อ้าวเหรอ มันคือฉากดราม่าแอบ spoil อะแรงจ้ะอ่ามันคือฉากดราม่าแล้ว แล้ว แล้วเราได้เห็นมันเป็นภาพอะ แล้วมันเป็น
<laughs> แต่อย่า spoil เยอะ
แล้วมันเป็นแบบ
เดี๋ยวคนไม่ดูต่อ
แล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆเธอมันเป็นแบบนั้นจริงๆมันคือ
อืม
คิดในหัวยังไงเห็นแบบนั้นเลยอะ เห็นออกมาแบบนั้นเลยอะอารมณ์ภายอารมณ์ในฉากอะ
อืม
มันมันมัน เราด้วยเราคนอ่านนิยายเราก็จะรู้เนื้อเรื่องอะเนาะพอความเรารู้เนื้อเรื่องนะเนื้อเรื่องในในณช็อตนั้นฉากนั้นอะโอ้โหมันวิ่งพล่านในหัวฉันไปหมดเลยแล้วแบบ
อืม
พอสสื่ออโปเป็นพอสที่สื่ออารมณ์ได้ตรงกับ imagine ในหัวฉันมากเลยอะ ในฉากนั้นอะ อืมเขาเจ็บปวดนะเธอ
อืม
<laughs> spoil อีกแล้วอ่ะหยุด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  spoil อ่ะแล้วฉากแล้วแล้วแล้วตัว LaForte ตัวนี้ได้เห็นอะไรเพิ่มมาอีกก็ได้เห็นเวกัส
อย่าเยอะเธอเดี๋ยวเขาจะว่า
ที่ฉันบอกว่ามันมีความ crazy มันมีความบ้าคลั่งอยู่อะ เราได้เห็น character เวกัสมากขึ้น
อืม
ใช่แล้วฉันบอกเลยอันนี้ spoil อีกไหมไม่รู้
อืม
นิดนึงแหละ ก่อนก่อนก่อนสติเรียกฉันใช้คำนี้ดีกว่าก่อนสติเวกัสจะเข้าร่างอะนะ โอ้โหฉันอยากจะนิมนต์หลวงพ่อทั้งประเทศอะมามา
อืม
มาสวดส่งวิญญาณเลยอะ <laughs> มาปัดรังควานอะจริง ฉันอยากแบบนิมนต์นิมนต์พระนิมนต์แบบหมอผีมาไล่เลยเอางี้เหอะ
อืม
เออแล้วมันมันมัน มุมเสยนั้นมุมเสยที่เห็นเขาแบบ
อืม
ถือแบบสโมกิ้งอย่างนั้นอะ มันบ้าคลั่งนั้นอะ
อืม
สายตานะไม่ใช่คนปกตินะนะ
อืม
สายตาคนปกติไม่เป็นแบบนั้นหรอกและแต่เขาจะไม่ปกติยังไงเขาจะไม่ปกติขนาดไหนเขาจะไปได้เบอร์ไหน
อืม
ไปติดตามค่ะ
อืม
ใน ช่องวันสามสิบเอ็ดซึ่งเธอเราเคยคุยกันใช่ไหมว่าเขาจะเล่น เลทขนาดเนี้ยจะฉายเวลาไหนใช่ปะ
อืม
ในวันที่สอง เดือนเมษาวันเสาร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ มันก็เลทประมาณนี้เลยวะเธอ
อ๋อ
ซึ่ง ฉันจะบอกว่าณตอนนี้มันไม่ไม่เชิงจะเป็นดราม่าหรอกเพราะว่าเอาจริงๆเหล่าเหล่าอนุบาลมาเฟียเองหรือเหล่า เหล่าแฟนคลับจักรวาลมาเฟียเนี่ยพยายามจะไม่ให้ค่าและไม่ให้ความสำคัญเพราะว่ามันมี กลุ่มคนที่เอาภาพเบื้องหลัง
อืม
ของฉากบางฉากที่เป็นฉากที่เรากรี๊ดกันแหละเธอเป็นฉากที่แบบมีความเป็นแบบ นะนิดนึงอะ เอาฉากเบื้องหลังหรือเอากระบวนการการถ่ายทำอะออกมาเผยแพร่ ซึ่งเป็นการกระทำที่เลวทรามต่ำช้าที่สุด ซึ่งทาง Be On Cloud เนี่ยกับทางผู้จัดอะไรเงี้ยเขาก็พยายามดำเนินคดีอยู่นู่นนี่นั่นแต่
อืม
มันก็ยังมีคนทำอยู่อะ นึกออกไหมเธอและผลเสียที่สุดที่จะส่งผลคือฉากนี้จะไม่ผ่านกองเซ็นเซอร์ไงเธอเพราะเท่าที่ฉันตามตามตามผู้
อ๋อเหรอ อืม
ตามนักแต่งทำตามตามนักเขียนตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามีผู้ใหญ่ติงมาแล้วตักตักเตือนเรื่องเรื่องฉากดังกล่าวเรื่องฉากพวกนี้ถึงความ
อืม อืม
ถึงความเรทถึงความ มันติดเรทอะเออ คือเขาก็พยายามให้แน่นอนแหละ ถ้าลงแพลตฟอร์มลงไอฉีอี้อะเราคงได้ดูแบบตัวเต็มตัวตัวแบบตัว full อะแต่คนที่ได้ดูดูผ่านผ่านจีผ่านเอ่อช่องวันสามสิบเอ็ดอะเขาก็อยากคงคงอยากจะใส่ให้มันมันครบถ้วนมันสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยเพราะทุกฉากทุกตอนมันเล่าเรื่องเธอมันเล่าถึง
อืม
character มันบอกถึงความสัมพันธ์มันบอกถึงถึงนัยยะอะไรบางอย่างของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องไงเธอ และก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ Official Trailer ค่ะ
อ่า
KinnPorsche The Series รักโคตรร้ายสุดท้ายโคตรรัก ราฟอเต้
อือฮึ
Uncut เลิศมาก ใครอยากไปดู
จุกจุก
ซ้ำๆดูวนๆ ดูแซ่บๆ ก็ที่แอปพลิเคชัน
อ่าฮะ
ไอฉีอีนะคะ เพราะ
ฉันคนหนึงแหละจะวนดูสักสิบรอบ
ก่อนที่เธอจะวนดูโหลดแอปพลิเคชันก่อนค่ะ
อุ๊ยเธอไม่ต้องโหลดแล้วเดี๋ยวนี้ดูในเว็บไซต์ก็ได้
แรงมาก ก็แล้วแต่ อ่ะ และอย่าลืมค่ะ สอง เมษายนนี้ฉายแน่นอนแล้วค่ะ
อ่าฮะ
ที่ช่องวัน
อืม
สามสิบเอ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาหรือ ห้าทุ่มนั่นเอง และดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บไซต์
อืม
iQIYI นะจ๊ะ ตอนนี้สองคนเราต้องไปแล้ว
เลิศเลิศจ้า
แต่ก่อนจะไป ฝากกดไลค์
กดแชร์นะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเราเนาะ เพราะว่าเราลงไม่เป็นเวลา
ใช่
อยากจะลงตอนไหนเราก็ลงนะคะ
อุ๊ย
มันเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ตอนนี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
จ้า
สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า